ดอกนี้ใหญ่มากๆนะครับ สวยมากเนาะ โอ้ นี่ครับ อันนี้เป็นตังเนาะ ตังก็คือทำมาจากยางไม้นะครับ ผสมกันแล้วก็เอามาไว้ติดจักจั่นเนาะครับ
ครับ
เอาไปขายบ่ ตรงนี้จะมีการเกลี่ยดินเนาะให้เรียบๆนะคะ เมื่อก่อนพระท่านจะมาปรากฏนะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะ ตรงนี้จะมีการนำดินนำหินนะครับผมมาทำเป็นพื้นให้เรียบๆเลยนะ ตรงนี้จะยังมีผ้าเหลืองนะครับผม แล้วก็เป็นเบาะรองนั่งนะเนาะ แล้วก็ยังมีหมอนอยู่นะครับ แต่หมอนก็น่าจะโดนหนูกัดเนาะ เป็นหินแล้วก็ไม้เนาะกั้นช่องไว้นะครับ ตรงนี้มีการถมดินให้เรียบนะ น่าจะเคยเป็นกุฏิพระมาก่อนนะครับ จุดนี้ สวัสดีครับ ผมอั๋นคนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับ ผมมาแก้ตัวนะครับผมที่วันนั้นเนาะนะครับ ไปหาดอกกระเจียวขาวแล้วไม่เจอนะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนหมายใหม่นะครับ จุดนี้นะครับ อ่างเก็บน้ำเครือเขาเปาะเนาะ อยู่ที่อำเภอเต่างอยเหมือนเดิมนะครับผม จังหวัดสกลนครนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ จุดนี้ นี่กำลังถ่ายรูปอยู่นะ นี่ครับ อันนี้ก็คือลูกสาวแม่ยายนะครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> แล้วก็แมนนี่ชาแนลเลยเนาะ นี่ครับ
สวัสดีครับ นี่
โอ้ย
มาแล้วนี่
ทำไมคุณแมนรีบเอาจังเลยครับ
ไม่ ผมกลัวมันไม่ได้ครับ
โอ้ ข้างบนน่ะ
บ่
ได้เยอะมากครับผม เตะเอาเลย เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าการที่เหนื่อยเก็บดอกกระเจียวเป็นยังไง
โอเค เอาตุ๊กตานี่ก็พอนะ
โอ้โห นี่คุณดูตะกร้าผมก่อนนะครับ
อ๋อ
เอาตะกร้าใหญ่มาเลยครับผม
ไซส์เลยได้นี่
รอบก่อนคือดอกกระเจียวแดงเยอะมาก ก็เลยเอาตะกร้าใหญ่มานะครับ
ฮะ
วันนี้ถ้าไม่ได้ดอกกระเจียวขาวเราก็ยังมีดอกกระเจียวแดงเนาะ
โอ้ มีดอกกระเจียวขาวด้วย
ใช่ครับ เห็นเขาว่าดอกกระเจียวขาวออกแล้วด้านบน ก็เลยอยากมาดูนะครับผม ไป ตอนนี้ก็ประมาณ 2 โมงเช้านะ วันนี้แดดร้อนมากๆนะครับ ผมว่าฝนพายุน่าจะออกไปหมดแล้วครับผม ตอนนี้น่าจะเหลือแต่แดดนะครับ ไปนะครับ ป่าเราต้องฝั่งนู้นนะครับผม โอ้ แต่จุดนี้นะครับผมน้ำยังไหลอยู่นะครับ นี่ น้ำใสมากๆนะ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นแก้วเนาะที่ชาวบ้านทำไว้นะครับ โอ้ น้ำใสจริงๆ เป็นน้ำสร้างเลยเนาะ มาครับ ผมประเดิมดอกแรกดอกสวยๆนะครับ นี่ กำลังสวยๆเลยเนาะ อุ้ย นะครับ อันนี้คือยังอ่อนๆอยู่นะครับ
อันนี้ลูกสาวอยากเป็นคนเก็บนะครับ
จักจั่นร้องดังมากนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาเจอชาวบ้านนะครับ ที่ กำลังมาติดจักจั่นนะครับ ได้อยู่บ่ครับ <laughs> มาถึงแล้ววะ
เข้ามาเนี่ย
โอ้ได้จักตัวแล้วครับ
ของที่ประตูนี่ละ
อ๋อ แล้วขอเบิ่งตังได้ครับ โอ้นี่ครับ อันนี้เป็นตังเนาะ
ตัง
ตังก็คือทำมาจากยางไม้นะครับ ผสมกันแล้วก็เอามาไว้ติดจักจั่นเนาะครับ
ครับ
อ๋อ ฮ้องหลายเนาะ
ห้องหลายอยู่
<laughs>
มันหากว่าเห็นค่ะ
โอ้นี่ครับ เสียงร้องน่าจะเต็มข้อนะ <laughs> โอ้
ได้อยู่ ที่เพิ่งก็ล่ะเขาเกี่ยวตากันฮะมัน ตาบ่ถึง มันบ่จะ
อึ๊บโอ้นี่ครับ ขอเบิกเงินได้ครับ นี่ครับ ก็จะเอายางใส่ปลายไม้เนาะแล้วก็เอาไปติดกับจักจั่นนะครับ
ครับ
เอาไปขายบ่
ขาย
ขายแบบไหนนี่ครับ
ต้นละบาท
อ๋อตัวละบาทป้า
ขาย
ตัวละ1 บาทนะครับผม โอ้หลายดีเนาะ
ลายมันตามันบ่เห็นหูทางหนึ่งตามันเป็นจอกระจกไปเลย
อ๋อตามเป็นดอกกระจกบ่ครับ
จอกระจกมันเลยบ่เห็นหู
อืม
ก็มันลักไหนก็บ่ได้
<laughs>
มันบ่ลักหูไปหูมาใครอยู่ได้อยู่
ครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไม่กวนนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาดอกกระเจียวต่อนะครับ จุดนี้นะครับ ดอกกระเจียวเหมือนจะอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ดอกใหญ่นะ พอดีกินนะครับ ดอกแบบนี้ เดี๋ยวเราผ่านดงจักจั่นออกไปนะครับ เดี๋ยวจะกวน คุณลุงเขาเนาะคุณลุงเขากำลังติดจักจั่นอยู่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก้อนหิน เต็มไปหมดเลยเนาะ เหมือนเป็นกองเป็นกองไว้นะครับ ดอกกระเจียวก็กำลังออกสวยๆนะครับ อุ้ยเสียดาย นี่กำลังออกแบบนี้นะครับผม กำลังสวยๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ ดอกกระเจียวขาวจุดนี้น่าจะออกแล้วนะครับ สองดอกใกล้ๆกันเลยนะครับผม นี่ โอ้ ตรงจุดนี้ด้วยนะครับ อันนี้ โอ้ได้อยู่นะครับผม ตอนนี้กำลังไต่ความสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดอกกระเจียวแดงนะครับผมจะมีเยอะมากนะครับ ตรงด้านล่างนะ พอผมเดินขึ้นมาด้านบนนะครับ ไม่มีดอกกระเจียวเลยครับ จะต้องลองข้ามไปฝั่งนู้นดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนมีเป็นกำแพงหินเนาะ สูงนะครับ ประตูทางขึ้นก็อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เหมือนทางเดินเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ คือถ้ำพระร้างนะ ที่ผมเคยพามาแล้วนะครับ2ครั้งเนาะครั้งแรกก็ มาถ้ำพระโดยตรงนะครับครั้งที่2ก็มาหาเห็ดนะครับ ตรงนี้จะเป็นกลุ่มหินเนาะ ตรงนี้เป็นด้านบนของเขานะครับ ก้อนหินเยอะมากๆ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับขึ้นไปชมถ้ำพระร้างก่อนเนาะ ตรงนี้จะเป็นเพิงหินนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ สามารถกันแดดกันฝนได้นะ ตรงนี้จะมีการเกลี่ยดินเนาะให้เรียบๆนะคะเมื่อก่อนพระท่านจะมาปรากฏ นะครับอยู่ตรงจุดนี้นะ ตรงนี้ใช่หมดเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็ใช่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น เพิงหินอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะใหญ่กว่าจุดเมื่อกี้นะ ตรงนี้จะมีการนำดินนำหินนะครับผมมา ทำเป็นพื้นให้เรียบๆเลยนะ นี่ครับ โอ้ แล้วก็หินไม่รู้ว่านำมาจากไหนนะครับ บริเวณแถวนี้หินแม่น้ำแบบนี้ไม่มีนะ น่าจะนำมาจากด้านล่างหรือเปล่า เหมือนมีการนำหินเนาะนะครับมาถม ที่เป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ ตรงนี้จะยังมีผ้าเหลืองนะครับผมแล้วก็เป็นเบาะรองนั่งนะของพระนะครับ โอ้ เนี่ยร่องรอยการถมนะครับ ให้เรียบๆเหมือนกันเนาะ ตรงนี้บังแดดบังฝนได้ดีเลยนะ ผมเคยมาหลบฝนครั้งนึงนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็น2ชั้นนะครับชั้นล่าง นะชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นบนนะครับผมชั้นหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเตานะครับ นี่ เตาที่พระท่านนะครับใช้ก่อไฟเนาะต้มน้ำปานะนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นรูเข้าไปเลยเนาะ น่าจะผ่านมาหลายปีมากๆนะครับ บริเวณช่วงฤดูฝนนะจะมีร่องน้ำนะครับไหลผ่าน เป็นลำธารเล็กๆนะครับผม น้ำก็น่าจะถึงประมาณเดือนมกราเนาะ ทำให้จุดนี้นะครับมีพระท่านธุดงค์มาปฏิบัติธรรมนะครับ ตรงด้านหน้าจะมีการก่อเหมือนเป็นกำแพงนะครับ ผมมาครั้งแรกๆเลยนะกำแพงจุดนี้จะสูงมากสูงกว่านี้หลายเท่านะครับผม น่าจะล้มนะ แล้วก็บริเวณนี้นะครับเมื่อก่อนจะมีห้องน้ำนะมีกุฏิพระหลายหลังนะครับ ตอนนี้ก็ ผุพังไปตามกาลเวลานะครับแล้วก็มีการรื้อออกด้วยนะ ข้างหลังของถ้ำพระร้างนะครับจะเป็นทางเดินนะครับผม อันนี้จะเป็นร่องรอยนะของการนำหินมากันไว้นะครับน่าจะกันเป็นช่องลมนะหรือไม่ก็พระท่านอาจจะ ปักกลดในบริเวณนี้นะครับลักษณะจุดนี้นะครับจะมีเพิงหินหลายเพิงหินเนาะ เราสามารถมาพักอาศัยได้หลายคนนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ จะมีร่องรอยนะครับการเกลี่ยดินให้เรียบๆเนาะแล้วก็ยังมีหมอนอยู่นะครับแต่หมอนก็น่าจะโดนหนูกัดเนาะ ตรงนี้จะเป็นไม้กุฏิเก่านะครับ น่าจะนานมากๆเลยเนาะ เปื่อยผุพังไปหมดเลยนะครับ เสากุฏินะ อ๋อโดนไฟไหม้ด้วยนะครับผมจุดนี้น่าจะโดนไฟป่าด้วยเนาะนะครับไม้ที่สร้างกุฏิสร้างห้องน้ำก็คือโดนไฟไหม้ไปหมดเลยนะ เป็นสถานที่ที่เงียบสงบนะครับผมแล้วก็ดูลึกลับซับซ้อนนะครับ ตรงฝั่งนี้ก็จะมี เป็นหินแล้วก็ไม้เนาะกั้นช่องไว้นะครับ ตรงนี้มีการถมดินให้เรียบนะน่าจะเคยเป็นกุฏิพระมาก่อนนะครับจุดนี้ โอ้ คือมีหินกั้นทั้ง3ฝั่งเลยนะ เป็นรูปตัวยูนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ บริเวณด้านล่างเนาะจะมีดอกกระเจียวแดงออกเนาะแต่ด้านบนนะครับจะเป็นดอกกระเจียวขาวเนาะ ตอนนี้คุณแมนกับคุณอลิสานะครับ ก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับเพราะว่าด้านล่างก็คือดอกกระเจียวแดงนะครับเยอะมากๆเนาะ แต่ผมนะครับขอตัวขึ้นมาถ่ายถ้ำพระนะครับผมก็เลย หากันไม่เจอนะตอนนี้แต่ป่าจุดนี้นะครับก็ไม่อันตรายนะครับเป็นป่าที่โล่งนะครับผมแล้วก็ไม่ลึกมากนะครับไม่เหมือนกับรอบก่อนที่ผมไปกับสาวภูพานนะครับป่าจุดนั้นจะลึกมากนะครับ ตรงจุดนี้ก็มีคลื่นนะครับ ตรงนี้จะมีหินศิลาแลงด้วยนะ เต็มไปหมดเลยครับ ป๊าด อันนี้คือหินศิลาแลงทั้งหมดเลยนะ ยังกะจุดนี้นะครับเคยเป็นปราสาทเก่ามาก่อนเนาะ หลังจากที่เดินหาดอกกระเจียวขาวอยู่นานนะครับ ตรงบริเวณด้านบนนะครับไม่มีเลยนะครับแล้วก็ เดินนานๆ เดินไกลมากนะครับเผื่อจะได้เห็นดอกหนึ่งนะครับ น่าจะยังไม่ออก เยอะเนาะนะครับอาจจะออกเป็นบางต้นนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมลงไปเอาดอกกระเจียวแดงกับคุณแมนด้านล่างดีกว่าเนาะ โอ้โห นะครับ กำลังออกสวยๆเลยนะครับ อ๋อออกใต้ซอกหินเนาะ ตอนนี้ผมเห็นเชื้อนะครับเหมือนเป็นเชื้อเห็ดนะเต็มไปหมดเลยนะครับผมเชื้อขาวๆนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเชื้อเห็ดเผาะไหมนะครับหรือว่าเชื้อเห็ดละโงกเนาะ ปีนี้นะครับต้องมีเห็ดเผาะเยอะแน่ๆนะครับเพราะว่า ตอนฝนตกลูกเห็บตกเยอะมากนะครับ ถ้าปีไหนลูกเห็บตกเยอะเนาะนะครับปีนั้นเห็ดเผาะเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับ มีใครอยากได้ไหมครับดอกกระเจียวขาวสวยๆนะครับผม นี่ ช่วงนี้นะครับอากาศร้อนเนาะ ก็ทานน้ำเยอะๆนะครับ กำลังจะบอกว่าดอกเจียวขาวมันยังไม่ออกนะครับ มันก็ออกอยู่ครับ แต่ นั่นไกลๆนะครับ ผมเผื่อจะเห็น โอ้ <laughs> ดอกกระเจียวขาวตัวนี้ทำไมลึกมากนะครับ รากเขาลึกจริงๆครับผม ดอกนี้ก็แก่แล้วนะ แต่ก็น่าจะกินได้อยู่ครับ มันไม่ขื่นเท่าไหร่นะครับ คือดอกกระเจียวขาวจะนานๆนะครับ จะเห็นดอกนึงเนาะ ผมว่าลงไปหาดอกกระเจียวแดงดีกว่านะ นานๆนะครับ เจอดอกกระเจียวขาวทีหนึ่งนะครับผม ดอกนี้ใหญ่มากๆนะครับ สวยมากเนาะ เมื่อวานนี้ฝนตกนะครับผมก็ดินก็เลยเข้าไปในดอกนะครับ กลับไปเราต้องล้างดีๆนะครับ โอ้ โซนนี้เยอะมากๆนะครับ ก็จะมีทั้งดอกที่แก่แล้วเนาะแล้วก็ดอกที่ออกใหม่นะครับ เต็มไปหมดเลย ถ้าเกิดไม่อยากได้ดอกกระเจียวขาวก็คือมาเอาดอกกระเจียวแดงแค่จุดนี้นะครับ ใกล้ๆกับที่จอดรถเลยนะ อยู่ด้านหลังอ่างเก็บน้ำนะครับ ตรงจุดนี้สวยมากนะครับ ก้อนหินน่าจะโดนน้ำเนาะกัดกร่อนนะครับผม เป็นลูกกลมๆนะครับ เต็มไปหมดเลยนะ ในช่วงที่ฝนตกน่าจะเป็นน้ำตกที่สวยเนาะ ดอกกระเจียวเยอะมากนะครับ ตรงจุดนี้ครับ จะเห็นได้ว่าจะมีก้อนหินก้อนเล็กๆนะครับ เต็มไปหมดเลยนะ เหมือนเป็นกองอะไรสักอย่างเนาะ อ๋อดูจากก้อนหินนะครับ เหมือนแบบโดนกัดเซาะมานานนะครับผม เหมือนโดนลบเหลี่ยมออกไปเนาะ ตรงจุดนี้เป็นจุดฝังอะไรหรือเปล่านะครับ ตอนนี้กำลังเดินหาคุณแมนนะครับ เสียงจักจั่นร้องดังมาก ตอนนี้เดินมาเจอทีมงานแล้วนะครับ ป้าเต็มตะกร้าเลยเหรอ
ไม่ได้เต็มตะกร้าอย่างเดียวนะจ๊ะในกระเป๋าละ3ถุงแล้ว
เต็มกระเป๋าด้วยป้า
ตัวเลอร์สีขาวค่ะ
หมดไม่ได้ครับ ไม่มีนิดเดียวเองสีขาว
อืมครู
มันไม่มีเลย
นี่เขาเรียกว่าคาดไซส์อะไรนี่
นี่คัดไซส์ครับผม
โอ้แม่นอ่ะหรือเขาเอาหมดหน้าเรา
อันนี้ <laughs> ไหนของคุณแมน
ใช้อยู่ใช้เกม้
โอ ไม่ได้แก่ๆทั้งนั้นเลยนะ
เอาเข้ากับหน้าตาตัวเองนะ นี่เต็มกับกระเป๋าเลยนะนี่
<laughs> เต็มกระเป๋าแล้วเหรอ โอ้โห โอ้ <laughs> เต็มกระเป๋าเลยนะครับผม
ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะ
บาท
นี่ตัวนี้เยอะเนี่ย
เยอะใช่ไหมครับ
โอ้เยอะจริงนะ
อ๋อ สงสัยไม่มีคนลงมาเอาเนาะ เพราะน่าจะส่วนมากเขาจะเดินเข้าไปข้างในเลยนะครับผม
นี่ก็สวยนะตัวนี้ครับ
ไป จะเอาอีกหรือว่าจะกลับมานี่
เอาอีกครับเอาอีก
เอา
เอาอีกใช่ไหม โอ
กลับบ้าน
้
ให้เต็มนี้แล้วก็หยุด
เรียกว่าหายไปไหนมานะครับผม <laughs> แอบมาเอาจนเต็มกระเป๋าเนาะ ไปนะครับ ตามจริงไม่ได้เดินไกลนะครับผมที่ผมเดินขึ้นไปก็คือ อยากพาทุกคนไปดูถ้ำพระเนาะแล้วก็อยากลองไปหาดอกกระเจียวขาวนะครับ เพราะว่า เห็นคุณตาบอกว่าโซนฝั่งนู้น ดอกกระเจียวขาวเริ่มออกแล้วเนาะแต่มันก็เริ่มออกจริงๆครับ แต่ยังออกไม่เยอะนะครับผม บริเวณนี้ที่ผมเดินมานะครับ มีก้อนหินนะครับ เต็มไปหมดเลย ตรงนี้เหมือนเป็นประตูเลยเนาะ ถ้าเดินผ่านประตูนี้ไปนะครับ ก็จะไม่มีก้อนหินเลยนะ จะมีแค่ในบริเวณนี้นะครับ อันนี้เหมือนรอยไก่ป่าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนนะครับ ไม่รู้จะขึ้นทางไหนนะนี่
เพิ่มเลยนะครับ
ก็เดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นก็มีดอกกระเจียวเยอะเหมือนกันนะครับ พาไปดูแหล่งหาเนาะเผื่อครั้งหน้าไม่ได้มาด้วยก็ ให้คุณแมนมาหาเลยนะครับผม เหมือนกับหลงมา ในเขาวงกตเลยเนาะ ดูเส้นทางนะครับ ซับซ้อนมากนะ ต้นไม้ใหญ่ก้อนหินใหญ่เต็มไปหมดเลยนะครับ เฮ้ย ทางนี้ทางตันนะครับ อ๋อ
ใช่ป่าดอกกระเจียวไหมนี่
<laughs> ถึงทางขึ้นแล้วครับ
เอาคืนเลย
นี่
มันเอาคืน ถ้าว่ามันยางเอา
<laughs> วันนี้ก็ขอแกล้งคุณแมนกับคุณอลิสาก่อนนะครับ รอบก่อนคุณแมนแกล้งผมไปแล้วนะ <laughs> มา สวยมาก มาครับ มาดูผลงานวันนี้กันนะครับผม นี่ ก็ได้เกือบครึ่งตะกร้าใหญ่ อันนี้ใหญ่มากใหญ่กว่าหัวผมหลายเท่านะครับ นะ คือผมเลือกเนาะคัดไซส์นะครับผมดอกที่จุมๆสวยๆเพิ่งออกใหม่เห็นไหมครับ มีแต่ดอกสวยๆนะ นี่ เป็นแบบนี้นะครับผม ก็ดอกอ่อนๆมันก็จะไม่ค่อย ขมขื่นมากเนาะ <laughs> แล้วก็ดอกกระเจียวขาวก็ได้ไปนิดนึงนะครับ มัน หายากดอกกระเจียวขาวเนาะนะครับนี่ครับ น่าจะประมาณ 20 ดอกนะครับผม มันกำลังออกนะ ดอกกระเจียวขาวก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่ฝนตกใส่มันเนาะนะครับ ดินทรายเลยเต็มไปหมดเลยนะครับ ต้องล้างดีๆนะครับผมนี่ มานะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม นะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ